เหนื่อย หนุก มัน
ปังกว่าเดิมค่ะ
สนุกมาก
ปังขึ้นอีก
มันสุดๆ
บายบายนะ
เอ่อเราเพิ่งรู้ค่ะว่าการไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยมันเป็นยังไง เราสนุกสุดเหวี่ยงแบบเออวิ่งงานมันวิ่งงานห้างานในหนึ่งวันมันเป็นแบบนี้นี่เองนะ
โอ้มันเกิดขึ้น มากมายแล้วก็เยอะมาก แต่ลืมไปหมดแล้วจริงๆค่ะ ถ้าให้คิดตอนนี้คิดไม่ทัน
คอนเสิร์ตคู่ เพราะเรารู้สึกว่าห่างหายกับคอนเสิร์ตคู่มานานนะครับผม แล้วก็เราได้ใช้ skill เยอะมากไม่ว่าเป็นการร้องหรือการเต้น
ที่ไม่ลืมเลย
อ่ะอย่างหนึ่ง
ทำสีผมครับ
ตัวเป็นอะไรใหม่ๆเนาะ
ใช่ก็ใหม่ๆ นี่เฮียก็ทำด้วย
<laughs> ก็จริง
นิวยอร์กครับไป ดูน้องแข่งบาสครับเด็กเด็กเด็กแข่งบาสของ วาย บี แอล Thailand ครับผมดีใจมากๆเพราะผมไม่เคยไปเลยครับครั้งแรกที่ได้ไปอเมริกาแล้วมันเป็นอ่าประเทศในฝันที่ผมแบบอยากไปมากๆเพราะผมเล่นบาสไงเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับปีนี้ที่ผมแบบได้ไปลองข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของโลกที่แบบนั่งเครื่องบินนานมากๆที่ผมไม่เคยไปไงครับ
วันเกิดของหนูเอง
ทำไมคะ
<laughs> มันเป็นวันที่แบบหนูหนูเคยพูดในกองในกองที่อยู่สามเนี่ยนะคะว่าอยากได้กระโดดยาง
อืม ค่ะ
อยากกระโดดยางมากๆ อยากกระโดดยางมากแบบที่มันมาถักๆเองอะแล้วก็นัดนัดพี่ๆบอกเลยว่าใส่ชุดนอนมานะงานวันเกิดหนูพี่แบร์มาใช่ไหมคะใส่ชุดนอนมาคนเดียวหนูไม่ใส่แล้วเขาก็ซื้อยางมาให้หนูนะ
อา อา อะฮะ อา อา
ยางแบบยางที่สามารถเอามากระโดดกระโดดยางได้อะ
อย่าบอกว่าเล่นกับพี่แบร์สองคน
ใช่ ไม่คือหนูแทนที่จะได้อย่างอื่นหนูได้ที่กระโดดยางอะ
เออ
เออ
อยากเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะ อย่าเพิ่งรีบตามใครหรือว่ารีบที่จะเป็นแบบใครนะคะ อยากทำอะไรทำแต่ขอแค่อยู่ในพื้นฐาน อย่าเบียดเบียนใคร ขอแค่เป็นคนดีก็พอ
ไปให้สุด
หยุดแค่นี้ไหม
ไม่หยุด ไปให้สุดรอไม่หยุด
ปีใหม่ของเรานี้หนา โยจะทำหน้าไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ
อ้าว
สู้ๆนะนีน่าปีใหม่มีอีก
เออ
เป็นขอให้ หิมะตกค่ะ
สั้นๆเนาะ
อืม
อยากเสกให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวันดีกว่า มันจะเหมือนโลกสวยนะ แต่โยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบข่าวเครียดเยอะมากๆ
ไม่เอาแฟนเหรอ
อะไรนะ
ไม่เอาแฟน
แฟนก็อยากได้
เออ
แฟนกับความสุข
เออ
อุ๊ย อยากให้ตัวเองเก่งดีกว่าเก่งในทุกๆด้าน
เออ
ไม่มีความสุขไม่เป็นไรขอเป็นคนเก่ง ไม่มีแฟนไม่เป็นไรขอแค่เป็นคนเก่งค่ะ
ขอเสกให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ปวดเข่า ไม่ปวดหลัง
เสกให้ตัวเองกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน หุ่นดีไปตลอดชีวิตเลยครับ
ซึ่งไม่มีทางทั้งคู่
มี
กินยังไงไม่อ้วน อยากได้เหมือนกันนะช่วงนี้อ้วน
ให้ตัวเองอิ่มง่ายๆหน่อยครับช่วงนี้กินเยอะถ้าลดลงไปอีกนิดนึงน่าจะดีครับให้ให้กินอิ่ม เร็วนิดนึง
อยากบินได้
ถ้าเราบินได้เราจะไปไหน
ไปเซเว่น ขับรถไม่เป็นอ่ะ
สำหรับคนโสดข้ามปีนะคะ อยากให้ทุกคน manifest ลองเชื่อในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นอย่างเจนนี่นะคะ เจนนี่ก็จะเชื่อว่าปีนี้หิมะจะตก เออทุกคนก็ลองเชื่อดูว่าปีนี้ก็จะมีเอออบอุ่นใดมาโอบเราอะไรอย่างเงี้ย ลองดู แกลองเชื่อสิ่งที่ไม่เป็นจริง แกลอง manifest ดู แกลองเพ้อเจ้อดู เดี๋ยวมันมาเองเว้ย
และสำหรับคน
อ่าจริงๆแล้วความโสดมันเป็น สิ่งที่สนุกมากๆค่ะ ถ้าคนแบบ enjoy กับมันเต็มที่กับมัน มันจะมีประโยชน์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองนะคะ เราจะรู้ว่าเราสามารถทำในสิ่งนี้ทั้งๆที่เราไม่คิดว่าจะทำได้มาก่อน
อ่า
ลองดูค่ะ ความโสดไม่ได้น่ากลัวสำหรับทุกคนค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆนะครับตั้งใจทำงาน
อ่า
เดี๋ยวก็มี
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราก็เจอคนที่ใช่เอง
เออ